โอ้โหสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้มาเจอกับน้องจีนกับน้องปัง
เย้ เย้
จีนหินน่ะ
ทักทายสิ
หินอยู่ข้างล่าง
ปังทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
อ้าวแล้วจีนล่ะ โอ้โห
สวัสดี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 
วันนี้เราจะมาผจญภัยกับไอ้กาโฮนะครับ กาโฮ
หน้าปังหินอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไหนอ่ะ
หินอยู่ข้างล่างตรงนั้นอ่ะ
กูจะไม่เก็บ
เราวิ่งเข้ามาหลบใต้ดิน
ก็ขอที่เตมาดูดิเดี๋ยว
อ๋อเห็นแล้ว
เพราะมันหนักจริง
วันนี้เราจะไปลุยกับใครดี
คุณ
วันนี้เราไป
นี่ครับ
ติว
ลุยกับไอ้ป้าโฮกันเถอะ
ติว
เจ๊คุณพี่แอะ
เอาท็อปเปล่า
ไม่เป็นไร
ผมต้องการมากเลยนะฮะจังหวะนี้
นี่นะครับคือไอ้ปาโฮ
อู้ปาโฮปาโฮ
ปาโฮ ปาโฮอ้าว
กินข้าวไปแล้ว
ปาโฮมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เด้อ
ปาโฮ
นั่นแหละมันพ่นไฟได้ครับ
ปาโฮไอ้ซอมบี้ก็กัดกูอีก
เอาละ
ไอ้ซอมบี้ป่ะ
ยิงอย่างนี้ไง
อ้าว
เอาละ มาเลยครับ
โอ้มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้
เมื่อกี้เผาถ่านอยู่
ไปแกงเพื่อนแกงเพื่อน
เมื่อกี้เสียงเบรกนะฮะไม่ใช่เสียงกรี๊ด
โอ้ปาโฮ
เอาครับ
สวัสดีปาโฮ
เราวางป่าโฮแบบไม่ยั้งครับตอนนี้
ไม่ติวเดี๋ยวเครื่องยิงกระตุก
อ้าวเหรอ
วันเครื่องกระตุกนะพี่ติว
โอ้อย่าว่าแต่เครื่องจีนเลยครับ โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ โอ้
งั้นขอเลิกการถ่ายทำเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ